สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาทำการประกาศรับซื้อเหรียญ1บาท วัดพระแก้วปี 2525 ราคา 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ FC ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ที่ช่องบรบือรักเหรียญให้ผมด้วยนะครับผม FC นะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับ วัดพระแก้วปี 2525 นี้นะครับผมมีการผลิตและหมุนเวียนออกใช้ด้วยกันอยู่นะครับ 4 พศด้วยกัน คือพศ 2525 พศ 2526 2527 และก็ 2528 นะครับ FC แต่นะครับพศที่ปรากฏอยู่บนเหรียญนะครับ จะเป็นพศ 2525 นะครับ เพียงบล็อกเดียวเท่านั้น ส่วนนะครับ FC จะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่านะครับเหรียญ1บาทวัดพระแก้วที่ FC ถืออยู่นะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ในพศไหนกันแน่นะครับผมเนื่องจากว่าบนเหรียญนะครับมีการพิมพ์แค่บล็อกพศ 2525 เท่านั้นนะครับ FC ดูที่นกวายุภักษ์นะครับ ตรงนกวายุภักษ์นี้นะครับผมจะเป็นรหัสโค้ดปีพศที่นะครับปรากฏอยู่บนนะครับเหรียญซึ่งนะครับ FC จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ FC ใช้กล้องนะครับขยายนะครับ เพื่อที่จะเห็นพศที่อยู่บนนกวายุภักษ์นั่นเองครับ FC ครับ แต่ถ้าเราดูเผินๆนะครับ เราก็จะมองไม่เห็นนะครับ หรือไม่รู้ได้เลยนะครับว่าพศที่อยู่ในนกวายุภักษ์นั้นนะครับ FC เป็นพศอะไรกันแน่นะครับผม การผลิตนะครับ FC ผลิตตั้งแต่พศ 2525 นะครับ 2526 2527 2528 นะครับ การผลิตนะครับ ผลิตด้วยกันนะครับ หลายล้านเหรียญนะครับ FC รวมๆกัน 4 พศนะครับ เท่าที่ FC เห็นนะครับ ในภาพนิ่งที่ผมโพสต์ให้ดูนะครับ ก็จะราวๆนะครับ 300 ล้านกว่าเหรียญใช่ไหมครับ FC ดังนั้นแล้วนะครับ นักสะสมนะครับ จะนิยมเล่นหาเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ผมจะเป็นแบบบล็อกพระเศียรเล็กครับ นี่คือบล็อกพระเศียรเล็กครับ FC ครับบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ถ้า FC ดูดีๆนะครับ ผม จะมีนะครับข้อความที่เรียวเล็กกว่า ตัวดอเด็กนะครับที่อยู่บนเหรียญนะครับผมจะสั้นกว่าและขึ้นเพียงนะครับ ครึ่งของตัวอักษรเท่านั้นครับ FC ครับ จะไม่ปรากฏขึ้นนะครับไปบนกลางเหรียญเหมือนเช่นนะครับ แบบปกตินะครับ FC เหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหานะครับ แบบ 1 บาทวัดพระแก้วนี้นะครับ เป็นบล็อกแบบพระเศียรเล็กนะครับ FC นะครับ จะสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งาน นักสะสมนิยมสะสมและก็นิยมเล่นหาทั้งหมดเลยครับ และก็ในกลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับ ก็ยังมีความต้องการเหรียญดังกล่าวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่านะครับในกลุ่มมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ทุกวันนะครับ โดยเฉพาะนะครับเหรียญดังกล่าวถ้ามีความสวยๆนะครับ นักสะสมก็จะส่งไปเกรดนะครับที่สถาบัน NGC นะครับผมซึ่งเป็นสถาบันที่จัดลำดับความสวยของเหรียญนะครับ เมื่อนะครับเหรียญดังกล่าวนะครับถูกส่งมานะครับ ราคาที่ผ่านการเกรดแล้วถ้าติดระดับ MS นะครับยิ่ง MS สูงนะครับ ราคาก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นมากเท่านั้นนะครับ FC ครับฉะนั้นแล้วครับผมเหรียญบาทวัดพระแก้วปี 2525 ดังกล่าวนี้นะครับ FC ที่เป็นบล็อกแบบพระเศียรเล็กนักสะสมนะครับ ถึงปัจจุบันนี้นักสะสมก็ยังนิยมและก็ตามหาเพื่อที่จะสะสมกันอยู่นะครับ FC ถ้า FC มีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ 0642251499 นี้ได้เลยครับ หรือนะครับถ้าใครถนัดทางโทรนะครับ ก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันที่เบอร์ 0642251499 ได้อีกเช่นกันนะครับ FC ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ FC ก็นะครับขออนุญาตลา FC ไปก่อนนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ และดูคลิปวิดีโอแล้วหากยังสงสัยและไม่เข้าใจนะครับ FC ก็สามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ FC ครับผมก็จะทำการนะครับตอบคอมเมนต์ให้กับ FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ